สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดคาน อาจารย์มีแนวทางมาให้ตามที่เห็นครับโดยรวมก็ ประมาณสิบสองชุดทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งของอาจารย์นะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดตัดทุกท่านตัดมาเหลือสี่ชุด ก็จะมีสามศูนย์ หกศูนย์ สี่แปดแล้วก็สี่เก้า อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วยนะครับ แนวทางของแอดคาน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดคิงทุกท่าน อาจารย์ให้แนวทางล่างไม่ต้องกลับมานะครับ มีแนวทางมาให้สองชุดด้วยกัน ได้ศูนย์สี่กับหกเก้าทุกท่านศูนย์สี่กับหกเก้า ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็ตีตัวไปกลับด้วยทุกท่านกันพลาด ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบนะครับเป็นข้อมูลชุดเน้นทุกท่านชุดเน้น ชุดสามตัวของอาจารย์ได้สามสี่เจ็ดนะครับสามสี่เจ็ด ตัดเล่นก็จะมีสามเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็สามสี่ ตามนี้ครับ ชุดที่ตัดแล้วถ้าชอบก็กันได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าบนไม่ว่าล่างเลยเนาะ วันที่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนชอบหวยนะครับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ที่ใกล้เคียงก็เห็นจะเป็นสี่ห้านะครับผิดไปแต้มเดียว หวยออกสี่หกบนเนาะ ทางเดินเลขสองงวดมีเข้าแล้วก็มีหลุดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทาง ขวานะครับใบนี้เลย หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองตัวบนล่างตรงๆของอาจารย์ ก็จะมีหกหนึ่งศูนย์หกห้าหนึ่งนะครับ ศูนย์ห้าสี่แปดแล้วก็ศูนย์แปดทุกท่าน หกหนึ่งศูนย์หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่แปดศูนย์แปด ไปเก่งกันดูครับชุดไหน จะไปล่างชุดไหนจะไปบน แนวทางของแอดคนชอบ หวย มาต่อกันที่แนวทางสรุปล่างของแอดรัชนกมีโชค อาจารย์สรุปมาให้ สี่ชุดนะครับ มีหกสอง หกสี่ แปดสอง แล้วก็แปดสี่ ชุดที่อาจารย์ตีกรอบก็จะมีอยู่สองชุดนะครับ นั่นก็คือหกสี่กับแปดสอง ตามนี้ครับ แนวทางสรุปล่างแอดรัชนกมีโชค ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเมืองราชทุกท่าน งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ เลขเด่นสองตัวของอาจารย์หนึ่งในนั้น มีเลขหกทุกท่าน แต่ว่าเลขชุดของอาจารย์ไม่มีหกสี่นะครับ ไม่มีหกสี่สี่หกเนาะ ประมาณนี้ทุกท่านงวดก่อน งวดใหม่ของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างนะครับ เลขเด่นดูเหมือนว่าจะได้สี่กับห้า เลขชุดก็ตามนี้เลยนะครับ ผู้ชมชอบเลขเด่นตัวไหน ก็ลองนำเลขชุดของอาจารย์ไปพิจารณาเพิ่มเติมได้ ด้านล่างสุดก็จะเป็นแนวทางเลขวินของอาจารย์ ได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แนวทางของแอดหนุ่มเมืองราชครับ งวดประจำวันที่หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถัดมาจะเป็นแนวทางสรุปบนล่างของ อ พี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ หลุดนะครับ ให้ล่างไปบนทุกท่าน ข้อมูลล่างของอาจารย์มีสี่หกนะครับ ประมาณนี้ทุกท่านทางเดินเลขงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปบนของอาจารย์มีหกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกแปดครับ สี่ชุด ในส่วนข้อมูลสรุปล่างของอาจารย์ก็จะมีศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สลับเลยทุกท่านกันบนกันล่างได้หมดเลยนะครับ ติดตัวไปกลับด้วย แนวทางสรุปบนล่าง อ พี มาต่อกันที่อีกหนึ่งข้อมูลของแอดยืนนะครับ เป็นข้อมูลสองตัวบนเพิ่มเติมครับ อาจารย์บอกว่าอย่างนั้น อาจารย์ให้เจ็ดห้ามาทุกท่าน ชุดเดียว แนวทางสองตัวบน อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับ เป็นข้อมูลสามตัวบนชุดเพิ่มเติมครับ อาจารย์ให้สองเจ็ดห้ามาทุกท่านสองเจ็ดห้า แนวทางของแอดยืนใบเขียว มาต่อกันที่แนวทางรูปแบบนี้ของแอดปุ๊รินทร์ทุกท่าน ก่อนหน้านั้นที่ผมลงให้อาจารย์ไม่ได้ใส่วันที่ เพิ่มเติมนะครับผมได้มาอีกใบ ใบนี้มีวันที่แล้วทุกท่านตัวเลขไม่เหมือนกันด้วย ผมก็แบ่งปันอีกรอบนึงเนาะ คือใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้วันที่อยู่ในส่วนด้านล่างเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ข้อมูลชุด บนของอาจารย์ตามนี้เลยนะครับ สามตัวได้แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์หก หกห้าสี่ สองตัวมีศูนย์หก ศูนย์สี่ ห้าสี่ ศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งสี่นะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะมีข้อมูลล่างอยู่นะครับข้อมูลล่างของอาจารย์มีหก สอง หก สาม หก สี่ สี่ เจ็ดแล้วก็แปด สี่ ตามนี้ครับอาจจะมีบางชุดที่ตัวเลขเหมือนกันแต่ว่าสลับตำแหน่งนะครับ แคปหน้าจอเอาเนาะ แนวทางของแอดปุ๊รินทร์ มาต่อกันที่แนวทางของหนุ่มตาคลี วันที่อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งพฤศจิกาหกหก อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนวันที่เลขหกครับชุดฟันธงของอาจารย์ได้ศูนย์หกเจ็ดตีตั๋วไปกลับหกประตู เลขชุดเบิ้ลครับชุดรองของอาจารย์อยู่ด้านล่าง ชุดรองของอาจารย์ก็จะมีหกศูนย์สอง หกสามสี่ หกสี่เจ็ด สำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดไปครับ มาต่อกันที่แนวทางโค้งสุดท้ายสรุป ตัดตามสูตรไม่สนดับแนวทางของอาจารย์พิชัยใจหวาน แนวทางของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยทุกท่านมีทั้งสามตัวสองตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดวิษณุนะครับ อาจารย์บอกว่าให้เด่นหนึ่งกับหกฟันหนึ่ง เลขชุดสามตัวของอาจารย์ได้หกหนึ่งห้านะครับชุดเดียว ตัดเล่นก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งหก หกห้า มีชุดรองด้วยนะครับหนึ่งสี่กับหกสาม ใบนี้จะเป็นแนวทางชุดเน้น สามตัวแล้วก็สองตัวของอาจารย์คมนะครับ ข้อมูลชุดสามตัวอยู่ในส่วนตรงนี้ อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเก้าชุดนะครับเน้นมาหก เพิ่มเติมอาจารย์บอกว่าสูตรใหม่ใช้งวดแรก ในส่วนข้อมูลชุดสองตัวบนล่างก็จะอยู่ด้านล่างนะครับให้มาเก้าเน้นมาหก เน้นมาที่ห้าสอง เจ็ดสอง เก้าสอง แปดห้า เก้าห้า เจ็ดห้า ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักครับ ชุดสามตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางสี่ชุดทุกท่านคือใบนี้ แล้วก็สองตัวชุดเน้นก็จะมีแปดห้าห้าศูนย์ชุดรองสี่แปดสี่ศูนย์ สรุปล่างครับชุดเน้นก็มีสามหนึ่งสี่หนึ่งชุดรองสามศูนย์สี่ศูนย์ เน้นหนักๆแขนแขนล่างของอาจารย์ได้สามหนึ่งชุดเดียว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดอินซีเท่าใครรออาจารย์ให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดไปทุกท่านแต่ว่าก็ใกล้เคียงมากอยู่นะครับผิดไปตัวเดียว งวดที่ผ่านมาคือใบนี้นะครับไล่เรียงดูได้ สถิติสามงวดหลังสุดตามนั้น งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย หนึ่งพยสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลชุดสามตัว ด้านบนของอาจารย์ก็จะมีหกห้าแปด หกหกแปด หกเจ็ดแปด ด้านล่างมีแปดเจ็ดศูนย์ แปดแปดศูนย์ แปดเก้าศูนย์ ตามนี้ครับแนวทางของแอดอินซีเท่า มาต่อกันที่แนวทางชุดพิเศษของอาจารย์โกยบ้านไร่ ข้อมูลส่วนบนของอาจารย์ครับ สองตัวก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่วงกลมมาสองชุดทุกท่านแปดหนึ่งกับแปดสี่ ตัดลงมาอีกก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัว ในส่วนข้อมูลด้านล่างนะครับก็จะมีอีกกลุ่มนึงเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับได้ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปดวงกลมมาที่ศูนย์ห้า ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ